FM 105 Smile Thailand
สายที่รออยู่วันพฤหัสสิครับอาจารย์พรชัยเทพปัญญาอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์พรชัยครับ
สวัสดีครับคุณวาสพงษ์แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่าน
อาจารย์เราคุยกัน
คือค่าไฟเนี่ยอย่าไปดีใจ
อ่ะก่อน ทำไมอ่ะต่อเลยฮะ
คุณเอาเงินอุดหนุนต้อง 1,500 ล้าน
อ๋อจริง
ถูกไหมเอาอะไรอย่างนี้มันเหมือนกับว่าลูบหน้าปัดจมูกอะแล้วเดือนอีกงวดต่อไปทำยังไงอ่ะ
จริง อืมเมื่อกี้เพิ่ง
เพราะฉะนั้นไอ้ชาวบ้านนี่ก็ได้เพียงชั่วคราวนั่นเองไอ้โครงสร้างไม่ได้รื้อ
อันนี้คือสิ่งที่เราค้างกันอยู่คือรัฐบาลค้างหนี้ ปฏิรูปโครงสร้างพลังงานถูกไหมอาจารย์เพราะอันนี้เป็นเรื่องประกาศไว้
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็จะเข้ามากับที่ผู้ว่าแบงค์ชาติพูดนะ
ฮะ
ผลสุดท้ายไอ้เงินเฟ้อไม่ขึ้นเพราะเหตุนี้ไง
อืมครับ
เพราะว่าไอ้มาตรการพวกนี้นะครับของรัฐบาล
ฮะฮะกำลังจะ
รูปหน้าปัดจมูก
ถามต่อเนื่องกันไปอาจารย์คือในทุกสัปดาห์เราคุยเงินดิจิตอลเดี๋ยวว่าม็อบเดี๋ยวว่ามาถึงเรื่องรัฐบาลกับแบงก์ชาติก่อน อาจารย์มองคือรัฐบาลกับแบงก์ชาติก็เห็นว่ายุคคุณยิ่งลักษณ์ก็มีปัญหาคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองก็มีแล้วก็โอยุคคุณทักษิณก็มีคือยุคจากเพื่อไทยมักจะมีปัญหากับแบงก์ชาติหรือเขาอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจมันอาจารย์มองยังไงฮะในแง่รัฐศาสตร์อือฮึ
คืออย่างนี้คือว่าพงศ์
ครับ
คือนักการเมืองจะต่างกับข้าราชการประจำโดยเฉพาะอย่างพวกแบงค์ชาติอยู่กันอยู่เรื่องหนึ่งที่สำคัญ คือพวกแบงค์ชาติพวกผู้ว่าแบงค์ชาติเขาจะนึกถึงประเทศชาติ
ครับ
แต่นักการเมืองจะนึกถึงเสียงของตัวเอง
โอ
เพราะฉะนั้นนั้กการเมืองจะมีข้อขัดแย้งกับผู้ว่าแบงค์ชาติก็คือว่า อะไรที่แบงค์ชาติทำแล้วเนี่ยทำให้ตัวเองเสียเสียงแล้วเนี่ยพวกนักการเมืองจะไม่ยอมถือโอกาสปลดผู้ว่าแบงค์ชาติ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมี concept หรือแนวคิดที่แตกต่างกันระหว่างนักการเมืองกับข้าราชการประจำที่ดีนะ
ฮะฮะ
ครับ
ฮะ
ว่าเขาทำเพื่อประเทศชาติเพื่ออะไรเพื่อเสถียรภาพของการเงินการคลังของประเทศส่วนอีกฝ่ายเพื่อที่จะรักษาเสียงของตัวเองเพื่อให้เสียงของตัวเองดีในอนาคต
อืมฮะทีนี้ คือแบงก์ชาติแน่นอนว่าก็เป็นผู้กำกับดูแลเป็นเหมือนองค์กรอิสระอย่างว่าใช่ไหมฮะ นายกก็จะไล่ ผู้ว่าแบงก์ชาติออกไม่ได้คือจริงๆไล่ได้ถ้ามีความผิดแบบโอ้โหมหาศาลอย่างเราเคยเห็นว่าความผิดพลาดเกิดขึ้นก็เป็นไปได้สุดท้ายต้องขึ้นส่งขึ้นศาลก็อาจจะหลุดด้วยความบริสุทธิ์ใจพิสูจน์กันไปยาวเหยียดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคือแบงก์ชาติก็เป็นกลุ่มที่ดูแลแบงก์ซึ่งโอเคแบงก์กับประเทศชาติก็อยู่ด้วยกันแต่อาจารย์ครับคนก็บอกโอ้โหแบงก์ปีที่แล้วกำไรเยอะมหาศาลเหลือเกินมันทำให้เห็นความเหลื่อมล้ำบางอย่างไหมอาจารย์ครับ
คือเรื่องแบงก์กำไรเนี่ยนะครับเราก็ต้องพูดเรื่องแบงก์กำไร
อือฮึ
แยกออกไปจากการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของแบงก์ชาติ
อ๋อ
ถูกไหมการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของแบงก์ชาติไม่เกี่ยวกับแบงก์กำไร
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะมันเหมือนกับหมาป่ากับลูกแกะ
อืมครับผม อ่า
อยู่ดีๆจะไปโทษแบงก์ชาติเพราะคุณขึ้นนั้น
ไปผ่านเขาไม่ได้อืม
บอกดอกเบี้ยนโยบายคุณทำให้ไอ้ ดอกเบี้ยนโยบายของแบงก์ชาติเนี่ยทำให้เงินกู้เนี่ยมันเพิ่มไอ้อะไร ดอกเบี้ยของเงินกู้ขึ้น
อือฮึ
แต่ไม่ยอมขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากอะไรอย่างเงี้ยแบงก์ชาติเขาไม่เกี่ยว
อ่าเข้าใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องไปจัดการกับแบงก์ พาณิชย์ด้วยตนเองคุณอย่าไปโทษแบงก์ชาติเขาไม่เกี่ยวกันสองเรื่องมัน
ฮะ คนละ
ไม่มีความสัมพันธ์กัน
อ่าคือจะบอกว่าแบงค์เป็นผู้ร้ายเพราะทำนั้นทำนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่เรากำลังคุยกันอยู่ว่าอย่างนั้นดังนั้นก็แก้ในประเด็นที่มันตรงไปตรงมาถูกไหมจะอันนี้เข้าใจได้ดังนั้นไม่อย่างนั้นจะเป็นเหมือนนักการเมืองที่ทำเสมอเช่น
ใช่ ถูกครับ
มีอะไรเกิดขึ้นก็จะบอกว่ามันสืบเนื่องจากรอบที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราฟังแล้วเราก็เบื่อกันก็เอาคนรอบที่แล้วมาเป็นต่อก็ได้ <laughs> ถ้าบอกสืบเนื่องจากรอบที่แล้ว
ครับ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 
ถูกไหมอาจารย์คือเราเป็นประชาชนเราก็รู้สึกว่าโอ้มันเป็นคำอธิบายที่มันฟังแล้วโอ้ยเหนื่อยเข้าใจได้
คือทำไมรัฐบาลไม่กล้าตำหนิแบงค์มากๆนะแต่ไปลงแบงค์ชาติเยอะเนี่ย
อ่าฮะ
เพราะว่าแบงค์บางแบงค์เนี่ยเป็นฐานเสียงให้พรรคการเมืองนะ
โอ้เป็นสปอนเซอร์ด้วยถูกไหมอาจารย์อืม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 เข้าใจได้เข้าใจได้แต่ก็อีกว่าไอ้ความเหลื่อมล้ำบางอย่างที่มันต้องถูกแก้ไขก็พูดไปถึงประเด็นนั้นแล้วก็แก้ไขมันไปเช่นเรื่องพลังงานที่เราบอกว่าควรจะปฏิรูปโครงสร้างก็ปฏิรูปโครงสร้างในขณะที่อาจจะทาทิงเจอหรือเพทาดีนไอ้พวกเอางบลับมาสนับสนุนอันนี้ก็ชั่วคราวถูกไหมอาจารย์
ใช่ใช่ครับ
มันก็ดีกับประชาชนเพลินดีอาจารย์ราคาลดแต่มันไม่ได้แก้ปัญหาเพราะว่ามันก็ใช้ภาษีไปอุ้มอย่างที่อาจารย์พรชัยว่าโอ้มันต้องกลับไปที่ต้นเรื่องนะอาจารย์นะครับ
ครับ
อืมอืมอืม ทีนี้ อาจารย์มองประเมินแล้วเงินหมื่นดิจิตอลยังเถียงกันมา4 เดือนกว่าอาจารย์ คือคน
คือ
อาจารย์มองไงฮะ
เงินหมื่นดิจิตอลเนี่ย รัฐบาลไม่ยอมรับว่ากฤษฎีกาเนี่ยเขาปฏิเสธอย่างสุภาพว่าทำไม่ได้
อ๋อ
ถูกไหมครับ
อืม
คือการที่เขาเขียนมาอย่างนี้ก็คือขั้นบอกว่าทำไม่ได้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ให้ไฟเขียวอะไรเขาบอกทำไม่ได้ คุณจะทำก็คือต้องมีเงื่อนไขตั้งต่อไปนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เงื่อนไขตั้งต่อไปเนี่ยมันมีแม้ละใครๆเขาก็บอกว่าไม่มี
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยกฤษฎีกาเขาจะไม่ตอบหรอกไม่ให้ทำหรือทำไม่ได้เขาไม่พูดไม่ให้ไฟแดง
อืม อืม
ก็พูดประมาณอย่างนี้มาแล้วก็ถือว่าแรงแล้วนะสำหรับกฤษฎีกาที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาลนะ
ห้า
และยิ่ง ท่านเลขาธิการกฤษฎีกาออกมาพูดเนี่ยไม่ได้บอกว่าให้ไฟเขียวยิ่งมันยิ่งชัดเจนไปใหญ่
อืมอืมอืม
ว่าเรื่องเนี้ยไม่ให้ไฟเขียวก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้บอกให้ทำ
ห้า
แต่รัฐบาลทำก็คิดให้เองคิดให้ได้ว่าผิดกฎหมายไหมกฎหมายมันเป็นอย่างนี้นี่ก็คือสิ่งที่กฤษฎีกาชี้แจง
เออ โอ้อันนี้ก็
แต่รัฐบาลไม่ยอมเอาไอ้ความจริงหรือจดหมายหนังสือจากกฤษฎีกาให้ประชาชนหรือ สาธารณชนทั่วไปเนี่ยให้เห็น
อ่าหรือเพราะความที่กฤษฎีกาปฏิเสธสุภาพอาจารย์ต้องปฏิเสธหยาบๆหรือ <laughs> คือ
คือเขาไม่พูดหรอกครับว่าไม่ได้
เขาบอกว่าได้บนเงื่อนไขแบบนี้แต่เงื่อนไขนะมันไม่มีมันก็แปลต้องแปลว่าไม่ได้ถูกไหมอาจารย์
ถูก
โอ้ยตายสุภาพจริงคือเงื่อนไขหมายความว่าตามข้อกฎหมายอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะเช่นเราพูดถึงคำว่าวิกฤตคนก็ต้องออกมาอธิบายว่าวิกฤตที่ผ่านมาในประเทศไทยเนี่ยมันเช่น GDP มันติดลบนะแต่ปีหน้าปีเนี้ย GDP ก็ไม่ได้ติดลบหรืออะไรก็ตามก็อธิบายกันใหญ่เลยโอ้
ครับ
ทีนี้
แต่ทีนี้
อือฮึ
รัฐบาลก็เอาหนังสือจากกิจการมาเปิดเผยมานะ
อ๋อ
คือถ้าเป็นคุณเนี่ยเปิดเผยไปแล้ว
อือฮึ ฮะ
คุณรับผมนึกออกไหม
เข้าใจถ้าเป็นคุณต่อโปรเจกต์นี้
ถ้าหนังสือเนี่ยมีประโยชน์กับรัฐบาลเนี่ยก็มันโชว์ไปแล้ว
อ่า ครับครับ
ออกไปแล้ว
ฮะฮะ โอ้แล้วอย่างนี้ต้องแก้ยังไงอาจารย์เราจะผลักดันนโยบายหมายถึงเราถ้าเราเป็นรัฐบาลจะผลักดันนโยบายที่หาเสียงไว้กับประชาชนได้ยังไงโดยที่มันดันไม่มีวิกฤต
ถ้าผมเป็นรัฐบาลเนี่ยผมจะทำอย่างที่ภูมิธรรมบอก
ครับคือ
ภูมิธรรมบอกไปถามชาวบ้านดิ
อ๋อ
ถูกไหม
ครับ
ชาวบ้านก็คือพวกรากหญ้าพวกที่ต่ำกว่า 15,000 อย่างเงี้ย
อืม
โอเคคุณก็ให้ไปเฉพาะตรงนั้นมันก็ไม่น่าจะผิดกฎหมายนะ
อ่า
ไม่ควรจะเอา 30,000 หรืออะไรตรงนั้นมันเลยเถิดไปถึงเกณฑ์เพราะฉะนั้นเมื่อภูมิธรรมพูดบอกว่าคุณไปถามแม่ค้าสิไปถามชาวบ้านดิว่าวิกฤตไหม
อืม
เพราะฉะนั้นคุณก็เอาจุดที่คนเขาวิกฤตและคุณก็ให้เขาตรงนั้นมันอาจจะจาก500,000 ล้านหรือเท่าไหร่เนี่ยมันลดลงอีกเยอะ
มันคือ
ตรงนั้นนี่ก็อาจจะสามารถกระทำได้
มันคือ targeted ที่หลายๆคนทักนั่นเอง
ครับ
คือ targeted หมายความว่าแยกคนเป็นกลุ่ม ถ้ากลุ่มที่เขาต้องการความช่วยเหลือก็ช่วยเหลือสิ เช่น
ใช่ครับ
ชาวบ้านหรือแม่ค้าที่ไปถามแล้วเขาเดือดร้อนก็อาจจะออกแพ็กเกจเฉพาะเขาที่มันจะตอบโจทย์เขาได้มั่นคงถาวรกว่านั้นยังได้เลยถูกไหมอาจารย์ แต่มันไม่ใช่10,000ทุกคนตั้งแต่16ขวบขึ้นไป
ครับ
โอ้อันนี้เป็นทางออกที่มันฟังขึ้นจังเลยฮะมันฟังแล้วมัน
ครับอันนี้คือเป็นทางออกที่ผลสุดท้ายเนี่ยรัฐบาลต้องมาทางนี้แหละ
อ่า
ถ้าเกินจาก target กลุ่มนี้นะคุณไปไม่รอด
ครับ
นะครับคุณก็ต้องเอาเฉพาะกลุ่มที่คุณไปถามมาคิดว่าเขาลำบากเขาวิกฤต นะครับเราก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าชาวบ้านส่วนหนึ่งเขาลำบากจริงๆเราก็ต้องให้ส่วนนี้กับเขา
อืม ครับ ครับ ครับซึ่งมันอาจจะออกมาในรูปแบบสวัสดิการรัฐหรือรัฐสวัสดิการอะไรบางอย่างหรือว่าชั่วคราวบางรอบอะไรมันก็น่าจะเป็นไปได้ทั้งสิ้นถ้ามันอธิบายเหตุผลกันได้ถูกไหมอาจารย์ฮะ
ครับครับ
อ๋อโอ้โอ้โอ้อันนี้ก็ชี้ทาง
แต่ไม่ควรจะดิจิตอลแล้วนะเพราะดิจิตอลเนี่ยเขาต้องการสร้างให้ประเทศไทยเป็นฮับของดิจิตอลตอนนี้มันจำนวนมันจำกัดลงไปแล้วเนี่ยผมว่าให้เป็นเงินสดไปเถอะผ่านแอปกระเป๋าตังค์
ใช่ คือถ้าดิจิตอลมันก็ต้องคือมันจะต่างกรรมต่างวาระแล้วถูกไหมอาจารย์ถ้าไปแจกเขาเป็นดิจิตอลอันนี้แม่ค้ากับชาวบ้านเขาคงเหวี่ยงเอาเนาะ <laughs> เขาคงรู้สึกว่าฉันอยากได้ธนบัตรเออฉันอยากได้แบงค์พันอะไรแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
โอ้เข้าใจเข้าใจอยากได้เงินที่มีรูปในหลวงอย่างเงี้ยใช่ไหม <laughs> ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนี่ก็โจกนะเป็น ชาวบ้านก็ย่อมเข้าใจเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว อ่าก็คงเป็นทางออกอันนี้แล้วมันจะออกกันเมื่อไหร่อาจารย์วิธีเนี้ยมันหมายว่า time frame มันคือยังไงฮะ
คือถ้าเร็วได้เนี่ยก็คือ อย่าพูดว่ารัฐบาลดีกว่าเอาเศรษฐาคนเดียว
อือฮึ
เพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลดีเขาอาจจะไม่เห็นด้วยแต่เขาไปรักษามารยาทโดยการไม่พูด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐาเนี่ยหมดทิฐิ
อืมอืม
เลิกดื้อเมื่อไหร่เนี่ยจะเร็วขึ้น ถ้าคุณยังมีทิฐิอยู่ไม่ยอมลดไอ้ขอบเขตไม่ยอมลดไอ้สิ่งที่คุณคิดจะทำให้มันอยู่ในสเกลที่มันเล็กลงเนี่ยมันก็นานมันก็จะยืดเยื้อไปเรื่อยๆและอาจจะไม่สำเร็จด้วยเพราะว่าอาจจะมีการยื่นศาลรัฐธรรมนูญในครั้งสุดท้าย
มันเลยไม่ได้ทำสักที โอ้ แล้วมันเหมือนไม่ได้ทำสักทีนะอาจารย์เนาะทีนี้ไอ้ผลงานที่อยากจะรอมันก็ไม่ได้
ใช่มันจะไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นคุณลดสเกลลงมา
เออเออเออ เออหรือไม่ก็ออกไอ้แคมเปญเนี้ยหรือออกอะไรเนี้ยออกมาเลยส่วนไอ้ที่เดินไปแล้วมันจะต้องไม่ได้ก็ให้มันเดินไม่ได้ต่อไปคือให้มันเดินไปแล้วไม่ได้แต่ว่าไอ้ตัวที่ได้ก็ทำให้มันได้ขึ้นมาเหมือนแยกกันนะอาจารย์ฮะมันจะได้
ความจริง
อือฮึ
รูปแบบของรัฐบาลของท่านประยุทธ์เนี่ยที่ทำไว้เนี่ยมันก็มีเยอะนะ
ครับ
อย่าไปคิดว่าเป็นการเสียหน้าเลยทำอะไรที่เขาคิดว่าประชาชนเนี่ยเขาปลื้มใจแล้วก็ใช้ได้ง่ายๆนี่ดีกว่า
ฮะ
ผมยกตัวอย่างอย่างคนละครึ่งอย่างเงี้ย
ฮะ ครับ
คือแทนที่จะให้เงินแค่นี้ก็ให้เยอะไปเลยก็ได้ 5,000 10,000 หรืออะไรอย่างเงี้ย
อื
2,000 4,000 2,500 5,000 ก็ให้ไป
ม อืม อืมอืมอืม
แล้วให้เป็นการทั่วไปก็ได้
อืม
เพราะคนละครึ่งนี่เป็นการให้กับโดยเป็นการทั่วไปนะ
ครับใช่ให้ทุกคนเลยใช่
เพราะผมก็ได้ผมก็ใช้
ใช่ใช่อาจารย์เราก็ไปใช้กับอะไรที่มันแบบเดินลงไปแล้วก็เจอผู้คนแล้วก็คนละครึ่งกันสนุกกันใหญ่อะตอนนั้นอืม
และตรงนี้มันแก้ไขปัญหาของเศรษฐกิจจริงๆหมูปิ้งก็ได้
อืมอืมอืมฮะ เออ
ขนมครกก็ได้
ฮะ ดู
นะครับ
ดูสิอาจารย์งั้นกลับไปถามคำถามเดิมคำถามเดียวตอนนั้นเนี่ยโควิด-19 เนี่ยประเทศไทยเอาพูดตรงๆแบบไม่มีลำเอียงเลยเนี่ยได้รับคำชมมากมายทั่วโลกนะอาจารย์ว่าเฮ้ยนโยบายที่ออกมามันเป็นนวัตกรรมอ่ะมันเป็นอินโนเวชันทางการเงินอ่ะแล้วทำไมมันไม่กลับมาเป็นเสียงเลือกตั้งอ่ะอาจารย์ครับ
คือ บางครั้งเนี่ย ไอ้วาทกรรมเรื่อง อะไรแล้วเนี่ยที่รัฐบาลสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
บางทีเนี่ย คนมันลืมได้ง่าย พอมีไอ้แคมเปญใหม่ๆออกมาเนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยลืมสิ่งที่ผ่านมา
อืม
พออะไรที่มันใกล้ตัว ใกล้ชีวิตใกล้การเลือกตั้งเนี่ยและผลสุดท้ายเนี่ย คำตอบอันนึงเนี่ยไอ้การใช้เงินในการเลือกตั้งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนลืมในสิ่งที่คนอื่นกระทำมา
อืม ห้า อืม ใช้เงินในการเลือกตั้งอาจารย์หมายถึงการซื้อเสียงเหรอฮะ
นะครับ ใช่
โอ้ห้าห้าห้า
ซื้อเสียง เพราะฉะนั้นพอซื้อเสียงครับคนก็เอาเงิน ซึ่งหน้าไปก่อนแล้ว
อ่าอ่าอ่าไอของเก่าก็ลืม
ครับ
ของเก่าที่ได้ไปแล้วก็ได้ไปแล้วก็ลืมเอาของใหม่จำความจำสั้นอาจารย์คนไทยเป็นปลาทองโอเคเข้าใจในขณะเดียวกันแคมเปญรณรงค์ที่มันอยู่ในโลกออนไลน์ก็คงจะมีผลด้วยเพราะนั่นทำให้ก้าวไกลเขากลับมาเป็นชิ้นเป็นอันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อืมฮะฮะอาจารย์ครับทีนี้คุณเศรษฐากับโปรเจกต์เนี้ยโปรเจกต์เงินดิจิตอลเนี่ยอาจารย์ก็ถูกชาวบ้านมองว่าอาจจะไม่ใช่คุณเศรษฐาเองอันนี้ผมเอาแบบชาวบ้านทั่วๆไปที่เขาพูดนะใครใครเขาพูดนะครับไม่ใช่ว่าผมตัดสิน คือเขาบอกว่ามันไปเชื่อมโยงกับชั้น14ไหมอาจารย์มันดูเหมือนมันเป็นนโยบายแบบชั้น14แล้วคุณเศรษฐาเอามาปฏิบัติ
คือผมว่าก็มีส่วนนะที่คุณวัฒนพงศ์พูดเนี่ย
อืม ฮะ
นะครับเพราะว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก
ฮะ
นะครับที่จะพูดถึงความสัมพันธ์ว่าชั้น14 ไม่รู้โรงพยาบาลไหนนะ
อือฮึ เข้าใจ <laughs> เข้าใจเข้าใจอาจารย์เออ
นะว่าเป็นตรงนั้นตรงนี้
ฮะ ฮะ
เพราะว่าตัวคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นได้ก็เพราะคนชั้น 14 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเรื่องนี้ยังเป็นได้เพราะ
อืมอืมอืม
ชั้น14เนี่ยอย่างอื่นมันก็เป็นเรื่องของคนชั้น14หมด
อืม
แม้กระทั่งสมศักดิ์ออกสุริยะออก
เออ
ประเสริฐออกเนี่ย
ฮะ
ก็ผมว่านะคิดเอาเองนะไม่ใช่หมายความว่าเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ
ก็คนชั้น14มีส่วน
ออกเพราะอะไรอาจารย์มีส่วนคือมีส่วนเพราะอะไรหมายความว่าเขาอยากจะเลื่อนสสขึ้นมา
ใช่ต้องการเลื่อน คนที่เข้ามาทำงานในสภามากขึ้นต้องการคนรุ่นใหม่เข้ามาในสภามากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
คนรุ่นใหม่ในสภาขึ้นมาทำงานก็คือ ตัวรัฐมนตรีก็เป็นรัฐมนตรีแล้วก็เป็นไปซะดังนั้นก็เลื่อนคนขึ้นมาอันนี้มันเป็นวิธีที่พรรคนี้เขาทำเคยทำมาหรือว่าเคยทำกันมาอยู่แล้วสำหรับเราก็ไม่รู้สึกว่าแปลกอะไร
ใช่ใช่ใช่เรื่องใหม่มา คือพรรคเนี้ย
หรือ เออ
ไม่ใช่เคยทำนะ
อ่ะฮะ
เคยถูกบังคับให้ทำ
อืมอืมอืม
เพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยฉบับปี 40 เนี่ย
ครับ
พูดง่ายๆคนที่มีบัญชีในบัญชีรายชื่อเนี่ยเมื่อเป็นรัฐมนตรีแล้วต้องลาออกจาก
สส
สสในบัญชีรายชื่อ
อ่าจำได้ฮ่าฮ่า
ถูกบังคับ
ครับครับเออเขาก็คงเห็นว่าเออก็ดีเหมือนกันในเมื่อเป็นสสแล้วเอ้ยเป็นรัฐมนตรีแล้วก็เลื่อนสสขึ้นมาไม่ได้คงไม่ได้เกี่ยวกับการอยากจะกุมเสียงสามเสียงเพิ่มมากขึ้นในสสอะไรมีความขัดแย้งในเพื่อไทยอะไรคงไม่ใช่นะอาจารย์
ไม่มี
เออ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 เข้าใจ
นะครับก็คงเป็นเพียงแต่ว่าอยากให้ คนรุ่นใหม่หรือคนที่มีพ่อแม่หรือมีฐานทางการเมืองได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในสภา
อืมอืมอืมใช่เลย ครับครับ
เป็นการเอาอกเอาใจกันด้วย
เออจะได้มีงานทำบอกว่างั้นไม่งั้นก็ไปนั่งอยู่นอกสภาสสสอบตก
ใช่ ครับ และส่วนผู้ที่ออกมาเนี่ยก็คิดว่าออกมาแล้วเนี่ย
สามคนนี้ก็เป็นรัฐมนตรีอืม
ตัวเองก็คงจะ ได้อยู่ต่อไปนานๆเพราะตัวเองไม่มีขาลอยแล้วนี่
ขาลอยใช่
เจ้านายจะทิ้งไหมล่ะ
ห้าแต่เบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยถูกไหม
ก็วัดใจเจ้านายไป
ใช่แต่เบอร์ใหญ่ทั้งนั้นเนี่ยอาจารย์คุณสมศักดิ์อย่างนี้คุณสุริยะอย่างนี้ก็ทุกคนก็เบอร์ใหญ่กันทั้งสามคนก็คง
ใช่ เพราะฉะนั้นพวกนี้ไม่มีโอกาสขาลอยถูกไหมครับ
อืมใช่ฮะใช่ฮะฮะอาจารย์ทีนี้เมื่อกี้เราชั้น14ไหนไม่รู้แล้วเราก็คงจะรู้แหละว่าชั้น14เราก็ขับเล่นมุก อาจารย์ม็อบบอกจะมาพรุ่งนี้แต่ขอใช้สำนวนไทยนะอันนี้สำนวนไทยจริงๆเมื่อกี้พิจารณาแล้วกับหลายคนว่าเอ๊ะมันพูดไปแล้วมันหยาบไหมอาจารย์เงียบเหมือนเป่าสาก ไม่หยาบนะอันนี้ฉากจริงๆ
อ๋อไม่ครับ
อืมฮะเป็นสำนวนเงียบเลยไม่ม็อบไม่มีอาจารย์
วันไหนนะฮะ
วันคือตามนัดเนี่ยบอกว่าวันพรุ่งนี้คือผมเห็นข่าวผมก็ติดตามข่าวอยู่ว่ามีนัดกันที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์12 ถึง14แต่ว่าคือก็นักข่าวก็รายงานนะอาจารย์คือบรรยากาศเนี่ยไม่ได้แบบปกปิดข่าวใครพูดแล้วโอ้โหโดนรังแกอะไรไม่มีแต่มันเงียบไปด้วยมันเงียบไปเองอะคือผมคิดไปเองไหมอาจารย์ว่าม็อบเป็นเงียบๆคือมันไม่มีกระแสอะไรขึ้นมาเลย
ครับ คือ ต้องดูพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
ฮึมฮึมฮึม
นะครับเพราะว่ามันก็อาจจะมีใครมาร่วมด้วยในพรุ่งนี้
ฮึม อ่า
แต่ที่อย่างที่เราเคยคุยกันเนี่ยที่มันเงียบเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะว่าผู้นำม็อบเนี่ยหรือผู้นำการชุมนุมเนี่ย ยังไม่มีอะไรไม่มี
คาริสมา
ไม่มีคาริสมาไม่มีบารมีไม่มี
อืม
ฐานเสียงที่คนเขาจะมาร่วม
อืม
ลองให้สุเทพประกาศดิ
โอ้ย
ไม่เงียบหรอก
<laughs> คุณสุเทพก็ความที่โอ้โหผลงานเก่ามันแรงเหลือเกินใช่ไหมอาจารย์คือได้ยินว่าเขาอยากจะชวนประชาธิปัตย์หรือชวนแม้แต่ก้าวไกลเนี่ยให้เคลื่อนไหวด้วยเพราะก้าวไกลเนี่ยเคยเคลื่อนไหวเรื่องความเท่าเทียมมาตลอดเพราะเรื่องนี้เขาเคลื่อนไหวเรื่องความเท่าเทียมประชาธิปัตย์ก็เพิ่งมาประกาศว่าประชาธิปัตย์ไม่เงียบคุณชัยชนะเดชเดโชก็ออกมาเคลื่อนไหวในสภาอะไรกันแล้วอะไรก็อาจารย์ประเมินยังไงฮะ
ใช่ คือพวกพรรคการเมืองเนี่ยผมว่าเขาไม่กล้า
อืม
เป็นการเสียเสียงเพื่อเขาเอาตัวรอดไป
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเขาไปร่วมในการชุมนุมเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า อาจจะทำให้ ความรู้สึกของคนที่ ชอบ คุณทักษิณอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับอาจจะมีความรู้สึกไม่ดีกับพรรคเขา
ฮะ อืมฮะฮะ
มันอาจ จะมีส่วน
ครับ
ตอนนี้ที่ก้าวไกลเนี่ยไม่กล้าส่งเรื่องดิจิทัลไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความอ่ะ
ฮะ
อันนี้ก็แบบเดียวกันคือถ้าส่งไปเนี่ยก็หมายความว่าไอ้ฐานเสียงที่เขาต้องการในดิจิทัลเนี่ยก็จะไม่ได้เพราะมันเหมือนกับว่าเป็นตัวขัดขวาง
อืม ครับ
เหมือนกัน
ฮะ
นะครับ
ฮะ
ถ้าไม่ต้องเป็นสุเทพเอาสนธิพอ
<laughs> ก็คงจะมีพลังกว่านี้อาจารย์หมายถึงอย่างนั้นใช่ไหม
เอาพี่สนธิผมเนี่ยพอมีพลังเลย
เข้าใจ เออแต่
จี๊ดจ๊าดเลย
แต่ดูเหมือนจะพี่สนธิหรือพี่สุเทพลุงกำนันอะไรเนี่ย
ลุงกำนัน
ไม่ ไม่เคลื่อนไหวไม่คือนิ่งอาจารย์นิ่งนิ่งเงียบ
คือ พี่สนธิผมเนี่ยนะ
ฮะ
ยังมี อะไรมี action ทาง ช่อง News One ของท่านนะ
ห้า
ท่านยังบอกพูดเรื่องนี้บ้างแต่คุณพี่สุเทพเลย
ใช่ใช่ใช่ อ่า
หายเงียบเลย
เออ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 ท่านสุเทพหายไป จาก
จากจอเลย
จากจอจากใดๆเลยเออใช่
แบบผิดสังเกตด้วยนะ
หรือความที่ท่านอยู่ข้างหลังการเข้าร่วมรัฐบาลหรือเปล่าอาจารย์
รัฐบาลนี้เหรอฮะ
ใช่ก็พรรครวมไทยสร้างชาตินี่แหละอะ
ผมว่าก็ไม่เกี่ยวนะไอ้เรื่องคนชั้น14โรงพยาบาลไหนไม่ทราบเนี่ยไม่น่าเกี่ยวกัน
อืม
เพราะไอ้เรื่องรถชั้น14เนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัว
อืม โอ้อาจารย์มองแบบนั้นคือ
ครับเป็นเรื่องส่วนตัวกับไม่ใช่เรื่องนโยบายของชาติไม่ใช่อะไรเป็นเรื่องของส่วน้ตัวเป็นความไม่ถูกต้องของส่วนตัวที่ทำลายกระบวนการยุติธรรม
ไม่ทับซ้อนกับเพื่อไทยโอ โอ้แง่มุมนี้ผมไม่ทันได้สำเนียกว่าแต่ฟังพออาจารย์พูดแล้วจริง คือคนไม่ได้เทียบคุณทักษิณไปกับพรรคเพื่อไทยแบบ100 ต่อ 100นะอาจารย์เนาะคือมันเหมือนมันไม่เท่ากันนะเออจริงแฮะ
ครับ
เฮ้อ เพราะอะไรอะฮะอาจารย์ฮะ
คือ ผมเคยคุยกับ สื่อบางสื่อไปนะว่าผลสุดท้ายเนี่ยมันเป็น ฉันทานุมัติหรือเป็น consensus ระหว่างพวก elite ด้วยกัน ผลสุดท้ายคุณทะเลาะกันแทบตายเนี่ยผลสุดท้ายคุณก็ยอมกันจับมือกัน
อืม อ่าฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นก็โอกาสการที่คุณจับมือกันก็มีซึ่งเราก็ไม่เห็นถูกไหม
ครับ
แต่เราก็ได้อย่างมากก็ลองสันนิษฐานดูลองคิดดูว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่ากปปสนี่ก็ได้ถูกเอ่ยในหลายครั้งในลักษณะดูถูกเหยียดหยามด้วยถูกไหม
ครับ
แต่ปรากฏว่าไม่มีใครฝั่งกปปสออกมาพูดอะไรเลยยกเว้นว่านิพิฏเนี่ยออกมาพูดอยู่คนเดียวว่าทำไมกปปสเงียบไปคงหมายถึงสุเทพนั่นแหละ
อืม ครับซึ่งตอนนี้คุณนิพิษน่ะอยู่ใน จะเรียกว่าอยู่ในม็อบนี้ก็ไม่ผิดเพราะว่าท่านออก
เป็นผู้นำแล้ว
มาแถลงข่าวใช่ใช่เออท่านอยู่ในการแถลงข่าวคืออยู่ในโพเดียมเป็นผู้นำมาเลี้ยงอย่างนี้ได้ใช่ใช่ครับเออคุณนิพิษอินทรสมบัติเนี่ยนะฮะโอ้อาจารย์ใช่แต่มันก็เคยเกิดขึ้นมาเสมอๆเช่นคุณทักษิณบอกว่าในอดีตบอกว่าโอ้คุณทักษิณในนี้ระบุอันนี้พูดถึงอดีตนะอาจารย์เนาะไม่เกี่ยวกับชั้น14แล้ว <laughs> คือในอดีตคุณทักษิณเคยบอกว่าเอาในเมื่อผมลงเรือมาแล้วจะเดินขึ้นเขาประชาชนเสื้อแดงไม่ต้องไปส่งผลที่เขาแล้วผมจะเดินขึ้นไปเองอันนี้คือเหมือนกับท่านบอกว่าไม่เป็นไรประชาชนอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวท่านจะไปจัดการเรื่องที่เหลือเองคือประหนึ่งเหมือนคนก็เอามาขีดเส้นใต้ดูสิท่านที่มวลชนอะไรก็ว่าไปในขณะที่รอบนี้อาจารย์มองว่าการจับมือกันของเหล่าอีลิทคือหมายความว่า หัวหน้าระดับคุณทักษิณหรือหัวหน้าระดับ โอ้ท่านที่ออกจากการเมืองไปแล้วหรือหัวหน้าระดับ พรรคการเมืองอย่างที่ยังทำงานอยู่ ดูเหมือนจับมือปลองดองกันแล้วแล้วก็แน่นอนตั้งรัฐบาลมันก็เห็นชัดอะอาจารย์ ก็แล้วทั้งหมดมันก็ควรจะแล้วม็อบก็จู่ไม่ติดทุกอย่างก็โอเคไหมอาจารย์มันยังไงอาจารย์มองต่อไปมันจะเป็นยังไง
คืออย่างนี้ ผมกำลังจะพูดว่าในทางรัฐศาสตร์เนี่ย
ฮะ
ถ้ามวลชนเนี่ยเขาปัญญาเนี่ย อีลีทจะทำได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นฉันทานุมัติอีลีทเนี่ยเนื่องจากว่า ถ้ามวลชนสนใจนะครับมวลชนเข้าใจในสภาพปัญหาเนี่ย ผมว่าทุกอย่างเนี่ยมันจุดติดเสมอ
ฮะ
นะครับแต่ถ้าทุกคนเนี่ยยังฝังใจความรักความดี คิดว่า คนบางคนเนี่ยยังทำบุญคุณให้กับตัวเองเรื่องโน้นเรื่องนี้ ก็จะผลสุดท้ายก็ยังคิดว่าเขายังเป็นคนดีอยู่ในสายตาเราทั้งที่เขาไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ยบุคคลคนนั้นเนี่ยใช้พวกเราเนี่ยเป็นเครื่องมือเหมือนกับการส่งขึ้นเขาลงเขาเนี่ยแหละ คุณมีจิตสำนึกพอไหมนะที่คิดว่าผู้นำที่คุณเคยรักเนี่ยจริงๆเขาจริงใจกับเราไหม ถ้าคุณจริงใจถ้าคุณเข้าใจตรงนั้นเนี่ยคุณจะรู้ว่าคุณควรจะทำยังไง
อาจารย์ถ้าเราบอกว่าไม่ต่างกัน อย่างนั้นเราก็รักคุณทักษิณ ก็ไม่ต่างกันอาจารย์มุมกลับ
คือคนยังรักอยู่ไง
ไม่คนที่เคยเกลียดก็รักได้ถ้าบอกว่าคนทุกคนที่เป็นอีลิทไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนสุดท้ายเขาไม่ต่างกันในเมื่อเขาไม่ต่างกัน
อ๋อใช่ใช่ใช่
ถ้าเขาไม่ต่างกันไอ้คนที่เราเกลียดอ่ะเราก็รักได้เช่นกันอาจารย์
ครับ คื
<laughs> อาจารย์เข้าใจผมพูดปะ
อ เข้าใจแต่มันก็ไอ้นี่เฉพาะชั้นบนนะ
<laughs> ฮะ
ส่วนยอดของพีระมิด
อืม
นะครับแต่ไอ้ส่วนล่างเนี่ยที่ผมพูดกับมันก็คือมวลชนเนี่ยแหละคิดยังไง
ครับ อ๋อผมเข้าใจ
ในเรื่องต่างๆ
อาจารย์ ครับครับโอ้วันนี้ถกกันค่อนข้างจะ ปรัชญามากครับอาจารย์ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับอาจารย์เดี๋ยวรอบต่อไปเราว่ากันใหม่ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับคุณวาสพงศ์และท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
FM 105 Smile Thailand